สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ ของวันที่ 8 มีนาคม 2565 นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะ จะมีวันละ 2 รอบนะครับ รอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับสำหรับรอบเช้า 9:30 นก็ผ่านไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าออก 352 บนนะ ข้างล่าง 89 นะครับ ช่อง VIP ให้ 678 นะ มา 8 ตัวกันนะ คงไม่มีใครได้แน่ๆเลย คงถ้าเกิดใครมองข้ามนะ นอกจากคนที่จะมองว่าตัวกัน 8 สวยอะไรเงี้ย คงจะวิ่งจะลูดอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่มา 89 ตัวกันนะครับ เน้นที่ 6 กับ 7 มา 8 เลยอันนี้ ก็ขอ ให้ทุกท่านแก้ตัวใหม่กันแล้วกันนะครับรอบบ่ายเนาะ ถ้าเกิดใครพลาดใครโชคยังมาไม่ถึงก็สู้ๆไปรอบบ่ายแล้วกันนะครับ รอบบ่ายก็มั่นใจอยู่นะ รอบบ่ายระวังออกเบิ้ลด้วยนะ กันไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เราก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮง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 นะ สุขภาพแข็งแรงเป็นหลักนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่าย หุ้นนิเคอิบ่ายวันที่ 8 นะครับ มีนาคม 2565 นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ วันอังคารนะ เด่นเน้นบนล่างนะครับ ทั้งการบนการล่าง 3 กับ 4 นะครับ ฟันธงที่ 3 นะครับ เอา 3 กับ 4 ไปรูดบนรูดล่างเลยก็ได้ ประมาณนี้นะ เราเน้นที่ 3 กับ 4 ใช่ไหม เราก็มาดูสาย 3 นะครับ สาย 3 4 คือตัวรองนะครับ สาย 4 นะครับ ส่วน 5 คือตัวกันนะครับ สาย 5 นะ ก็หาคู่มันก็คล้ายๆกันกับข้างบนนี่แหละประมาณนี้นะครับ เราเน้นที่ 3 นะครับ เราเน้นที่ 3 นะ 3 7 3 3 7 8 3 3 8 9 3 3 9 3 0 0 3 นะครับ ทางนี้คือตัวรองนะ 3 1 3 2 นะครับ ส่วน 6 4 4 6 7 4 4 7 8 4 4 8 เอาทำไม 2 ตัวล่ะ อ๋อ 8 9พิมพ์ผิดนะครับ 9 84 48 94 49 40 04นะครับ ประมาณนี้นะส่วน5คือตัวกันนะครับ ครับ ครับก็ตามนี้ใครชอบตัวไหนก็จัดไปรอบบ่ายนะครับ รอบบ่าย เน้นที่3นะครับ เน้นที่3นะ เอา3กับ4ไปรูดเลยก็ได้ หรือว่าใครชอบ5ก็เอา5กับ6ไปรูดนะครับประมาณนี้ก็เล่น2แถวนะครับรูดนะอย่าเล่นแถวเดียวนะ มันเสี่ยงนะ ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่นะครับ พบกันใหม่นะครับ นี่คืออีกเช้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับ สวัสดีครับ